กล้ามเนื้ออักเสบบริเวณไหล่และก็สะบักไมเกรนนี่เป็นมานานหรือยังครับรุนแรงแค่ไหนด้วย
เป็นมาสิบปีแล้วค่ะ
เป็นมาสิบปีนะครับ
ค่ะ
รุนแรงแค่ไหนจำได้ไหมครับ เวลาเป็นที
ก็ ก็แบบ เป็นทีก็แบบร้องไห้เลยก็คือปวดปวดมากนะคะแล้วก็
อืมอืม
มีอาการอ้วก
อาเจียนเลย
ค่ะแล้ว
ปวดปวดตรงไหนบริเวณไงปวดแบบ
ปวดเออ ปวดหัวข้างซ้ายนะคะ
ปวดซีกเดียว
ซีดค่ะค่ะ
เบ้าตาปวดไหมฮะ
ปวดค่ะ
ปวดเบ้าตาด้วย
ค่ะ
ปวดแบบร้าวๆหรือว่าปวดแบบ
ปวดเหมือนไอเหมือนเข็มทิ่มนะคะเหมือนเข็ม
เป็นเข็มทิ่มเลยนะฮะ
ทิ่ม แทงแบบเจ็บมากอะ
หลายๆเข็มหลายๆเล่ม
ค่ะ
จิ้ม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 
ค่ะบางทีแบบปวดมากจนร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ทราบสาเหตุไหมว่าปวดเพราะอะไร
เป็นเพราะเครียดมั้งคะ
เป็นเพราะเครียด
ค่ะ
พอเวลาเครียดทีไรก็จะเจ็บปวดทุกที
ค่ะ ค่ะ
แล้วแก้ด้วยยังไงครับ
ก็กินยาพารา
ทานยาพารานะครับแก้ปวดไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนเรื่องของอาการกล้ามเนื้ออักเสบล่ะครับเกิดจากอะไรทราบไหมครับ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจค่ะ
ข้างไหนเป็นข้างไหนครับ
เป็นข้างซ้ายนะคะ
เป็นข้างซ้ายนั่นข้างขวาฮะ
ข้างขวาเป็นข้างขวา
เป็นข้างขวานะฮะ เป็นข้างขวา
ค่ะ
เกิดจากการทำงานหนักหรือว่าอะไรไหมฮะ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นมั้งคะ
ไปหาหมอหมอก็ให้ยาทานแก้ปวด
ค่ะเม็ด
ใช่ไหมฮะ
เม็ดเม็ดไอสีชมพูนะคะ
อืม
ก็ทานมาหลายปีแล้วค่ะ
ดีขึ้นไหมฮะ
ก็มันก็ดีขึ้นนะคะเวลามันหายปวดเนี่ยก็ หายไปพอพอยาหมดก็ปวดอีก
เออเอออาจารย์ครับยาที่คุณหมอให้เนี่ยมันเป็นยาแก้ปวดสำหรับไมเกรนโดยเฉพาะใช่ไหมฮะ
ถ้าตอบเม็ดสีชมพูโตไหมคะ
ค่ะ
ก็คงจะเป็นไอบูโปรเฟน สี่ร้อยซึ่งก็เป็นเอ็นเซด
อ๋อ อ่าฮะ
ตัวที่ทานแล้วก็กัดกระเพาะนั่นแหละฮะ
อืม
นะฮะตัวเนี้ยซึ่งคือ โดยปกติเนี่ยไมเกรนเนี่ยเขาจะสตาร์ทด้วยพาราเซตามอล
ครับ
ถ้าพาราไม่หายเขาก็ข้าม step มาเป็นไอบูโปรเฟน naproxen ไปเรื่อยๆนะฮะ
ไอบูโปรเฟน อืม
ก็อันนี้ก็จะเป็นยาที่หมอใช้จนกระทั่งพวกนี้ใช้ไม่ได้ผลเขาก็จะไปใช้ยารักษาไมเกรนโดยเฉพาะซึ่งเป็น
ครับ
ergotamine นะฮะ
อืม
ก็ ท้ายที่สุดถ้าอะไรอะไรก็ไม่หายก็ข้ามไปจนถึงสเตียรอยด์เลย
ค่ะคือ
อ่ะแล้วใครมาแนะนำให้รู้จัก BIM ฮะ
ก็เจ้านายค่ะ
เจ้านายเอง
ค่ะ
แต่กรณีนี้แปลกครับอาจารย์คือผมเลยอยากจะคือชวนเข้ามาเพราะอยากจะได้ความรู้ด้วย เพราะว่าคืออย่างที่อาจารย์
อืม
พูดเนี่ยถูกต้องเลยครับ คือว่าครั้งหลังสุดเนี่ยเขาได้ได้คาเฟกอต แล้ว ทานไปเนี่ยทานไม่ได้ ก็เลยผ่านไม่ไม่ทานยาได้รับผลข้างเคียงยา
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็มาทานอันนี้ ยังไม่หมดขวดเลย ต้องต้องให้เจ้าตัวเล่า
กี่สัปดาห์ฮะถึงเห็นผล
กินทานมาก่อนสี่วันมันจะปวดกันก่อนค่ะ
ทานไปสี่วันแล้วปวด
มีอาการปวดมากขึ้น
ปวดกับ อาการมันจะปวดมากขึ้น
อืมฮึ
หลังสี่วันก็หายไปเลย อาการปวดหายไปเลย
เพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
คือโดยปกติเนี่ยนะคะหลอดเลือดในสมองเนี่ยที่จะขยายตัวและก่อให้เกิดไมเกรนเนี่ยมันเกิดจากสารตัวหนึ่งที่เคยพูดถึงก็คือ ซี จี พี ดี Calcitonin Gene Related Peptide นะคะตัวเนี้ย ผลมันจะมาจากไซโตไคน์ตัวหนึ่งไซโตไคน์ที่อาจจะหลั่งโดย ที เอช ทู ค่ะแล้วมันไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งของ ซี จี พี ดี แล้ว ซี จี พี ดี ทำให้หลอดเลือดเนี่ยขยายขึ้นมา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยปวดไมเกรนนะคะ
อืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากย้ำคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราแนะนำไปเนี่ยเอ่อบางครั้งอาจจะเกิดปฏิกิริยานี้คล้ายๆคุณดอกจันได้เหมือนกันในในทุกอาการใช่ไหมฮะอาจารย์
ถ้า ค่ะ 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 ใช่ค่ะคือโดยปกติเนี่ยก่อนที่จะเกิดไมเกรนเนี่ยหลอดเลือดมันจะหดตัวก่อน พอหดตัวร่างกายก็ ต่อต้านโดยการหลั่ง ซี จี พี ดี เพื่อทำให้หลอดเลือดขยายตัว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ายาที่ใช้สำหรับไมเกรนเนี่ยจะมียารักษากับยาป้องกัน ยาป้องกันก็คือยาที่ไม่ให้หลอดเลือดหดตัว ถ้าคุณโสพลรู้จักก็โพรพาโนลอใช่ไหมฮะที่มันไปขยายหลอดเลือดเอาไว้ก่อนไม่ให้หดตัวพอหลอดเลือดไม่หดตัวตอนนั้น
ครับ
มันก็จะ ไม่มีการต่อต้านโดยการหลั่งสาร ซี จีพีดีเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ปวดไมเกรนใช่ไหมฮะแต่ถ้าปวดแล้วหลอดเลือดมันขยายแล้วตอนนี้เราต้องใช้ยาที่ไปหดหลอดเลือดก็คือคาเฟอร์กอตที่คุณโสพลพูดเมื่อกี้
อืมซี จีพี เอาง่ายๆคือมียาสองตัวกินก่อน กินก่อนปวด
ป้องกัน
กับกินขณะที่ปวด
ค่ะ
อ่ะง่าย
ทีนี้ยาที่ขณะที่ปวดเนี่ยเขาอาจจะใช้ เอ็นเซด ก็ได้ก็คือยาแก้ปวดต้านการอักเสบคือหลอดเลือดในสมองอย่างของน้องเนี่ยเข้าใจว่าหลอดเลือดในสมองอาจจะถึงขั้นอักเสบแล้วนะคะคือถ้าหลอดเลือดขยายอยู่เป็นประจำเนี่ย
ๆครับ เออ ครับ
ต่อไปมันจะอักเสบถ้ากินคาเฟอร์กอตไม่หาย ลำดับต่อไปก็คือสเตียรอยด์
อ๋อนั่นแหละครับที่เป็นอาการที่เวลาปวดทีก็อาเจียนนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับในช่วงนี้ครับ
ร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation BIM